สวัสดีครับ วันนี้มาถ่ายงานไม่มีอะไรมากแค่ถ่ายงาน OS Caster วันนี้มีแขกรับเชิญที่ไม่คล้องจองเลยนั่นก็คือ
กินยาเหรอกินยาเหรอ
พี่กิต evagamer
โอ้โจ
โจ
โจ
โย
โจ
โย
โจ
โย
บอกมันนะ
โย
ชอบโพนี่แต่ผมจะชอบกินหัวปี
ผมตีรี่
มันเกี่ยวอะไรกับ
ชอบหัวปีแล้วก็ชอบตีกรีน
หัว
กรี
อีกรีด้วย
What
กรีมีสีด้วย
กรี
ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เนี่ยเราอยู่กันในรายการ OS Caster ไล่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 
ก็
อันนี้เราไม่ได้เมากาวนะคะแต่ว่าไม่ได้เอามา
เอายามาเปล่า
วันนี้เราก็มีแขกรับเชิญเป็นพี่กิต evagamer นั่นเองค่ะ
แล้วก็น้องเคียวซีบิง
แล้วก็พี่ไม้ฮารุฮิค่ะ
พี่ไม้ฮารุฮิ
เคียวซีบิง
เย้ พี่อาร์ตที่สุด
แป้งอาร์ต
ไม่ไหวแล้วครับผมขอตดดีกว่า
ยังจะต่ออีกเหรอ
ตรงนี้มัน
ตก
เอาละค่ะ เรามาเล่นเกมกันเลยดีกว่า วันนี้เนี่ยเราจะมาเล่นเกม Bad Dream นั่นเองนะคะเป็น
แดนแลนด์
แบทแลนด์
Bad Land
แลน
แบนดีมีหำอะไร โอ้เกมชื่อยังผิดเลย
เอาใหม่เลยได้ไหม สวัสดีค่ะไม่ใช่
พูดชื่อใหม่
คือ
วันนี้นะคะเราจะมาเล่นเกมที่มีชื่อว่า Badland นั่นเอง นี่เป็นเกมไอตัวกลมๆนะคะ
พูดถูกแล้วอ่ะ
ที่มันจะกระโดดดึงดังดึงดังดึงดังเพียงแค่กระโดด A ค้างเท่านั้นนะคะ
มันเป็นนกหรือเปล่า
ฮะ
มันเป็นนกหรือเปล่า
มันเป็นกลม
มันเป็นหอยเม่น
ฮะ
ๆ มันเป็นตด
มันเป็นหอยเม่นไม่ใช่เลยมันเป็นหอยเม่น
คือว่าเกมนี้เนี่ยมันง่ายมากๆ แค่ว่าเราเนี่ยดันเพื่อนให้
ดันเพื่อนด้วยนะ
เรามาดันดอน
มันติดขอบ
เขาเรียกว่าสามัคคีในการผ่านด่าน
คือใครตกขอบกับคนนั้นแพ้
จริงๆแล้วเนี่ยเกมนี้เนี่ยแป้งเคยเล่นนะ มันมีในโทรศัพท์มือถือด้วย มันมีหลายเครื่องมากเลย
ใช่
มันจะมีแบบเป็นด่านให้เราได้แบบผจญภัยไปเรื่อยๆนะคะ
โอ้
ผจญภัย
ซึ่งไอตัวนี้เนี่ยมันก็จะเป็นตัวเล็กๆ แล้วก็มันจะกระโดดดึงดังดึงดังดึงดังแต่ว่ามันฉากเนี่ยมันก็จะเลื่อนตามไปด้วยนะ
ดึงดึงเก็บเห็ด
แล้วทำไมมันไม่เลือกทางเนี้ย
คะทำ มันเลื่อนทางไหนก็ได้เว้ย <laughs> คือถ้าสมมติว่าเราตกฉากเนี่ยมันก็จะตายทันทีนะคะ
เฮ้ย
อืมมาริโอดีกว่า
ชุบได้ ชุบได้ปะ
ฮะ
ชุบได้ปะ
ชุบได้มีใบ
ไม่มา
ที่มีใบ
เอาเป็นว่าวันนี้เนี่ยเราจะมาเล่นในโหมด4คนนะคะ versus นั่นเองไปเริ่มกันเลย
คือตีกันเอง
ไม่เล่นห้าคนนะ
ใช่เล่นใน4คน
ห้าคนมาห้าคน
ห้าคนเนี่ย
คือเกมนี้เนี่ยมันเล่นได้หลายอย่าง
มีคนข้างๆอยู่เนี่ย
คือเราจะเลือกเล่นแบบไหน
เออ
ระหว่างอย่างที่1สามัคคีชุมนุม อย่างที่2
อ่า
ไปคนเดียว แล้วปล่อยให้เพื่อนตายอย่างนี้นะคะแล้วแต่ว่าเราจะเลือก
อยู่ลำพัง
โอเค เดี๋ยวเราไปที่โหมด versus กันเลยกดเลือกเลยนะคะตอนนี้เนี่ยเราก็จะเลือกตัวละครนะ
เดี๋ยวก่อน ยังไม่ได้เลือกตัว
เอานี่
คะ
เฮ้ยเราสีส้ม
สีน้ำเงิน
เขาเป็น
ผมสีเหลืองนะครับสีเหลืองตาม
สีเหยสีเหย
สีเหลืองตามสายตาผมนะฮะ
ไอ้นี่ตาปากจู
เขาสามตา
สีเหลืองตามสายตาเราเลยดูตาเราสีเหลือง
ตาอะไรตาเหลืองฟ้าเหลืองโอเค
เล่นเหลือง
เอา 10 ด่านเลยครับ
เอาด่านโหด
เพื่อนๆอย่าคิดว่า10 ด่านนี่มันจะเป็นอะไรที่ยาวนานนะคะ
ประมาณ2 วิจบ
ประมาณ2 วิก็จบแล้วนะคะ
เอาสลับระหว่างด่านลุยๆกับด่านแบบอยู่เฉยๆป่ะ
โอเค
แล้วแต่เลยแล้วแต่คนทำรอย
rap
ก็แล้วแต่เซียนว่าจะเลือกด่านไหนพวกเราเล่นไปก็เล่นไปสนุกสนาน
พวกเรากระบายกระบุงกระบังกระบังกระแบว
กระบิงกระบองกระบองของคำใน
โยตึง
โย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 
ดึมดึมดึม
ปากนี่เลย
ตึมดึมดึม
โคตรจองเลย
ตึมดึมเอาแล้วเลยตึมดึม
ตึมโย
ตึมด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 ึม
วันนี้วันเสาร์
อุ้ยน้ำลายน้ำลายน้ำลายที่ไม่หยดเป็นก้อนใหญ่มาก
เอามาทั้งหมด11 ด่านได้10 ด่าน
เรียบร้อย
มาท่านผู้ชม
เอาละค่ะจากการกด A ค่ะเป็นการ
กูสีอะไรวะ
กด A ค่ะ
ไม่รู้นอนสีส้ม
ของแป้งตัวสี
อ๋อผมสีเหลืองผมสีเหลือง
ชมพู ไปแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนดิ
ผมสีน้ำเงิน
เฮ้ยผิวอ่ะ
โอ้ยโอ้ยไม่ สาระเว้ยโอ้ยสาระโอ้
สาระว่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
ตัวเล็ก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 มีสองตัวตัวเล็ก
ใครตัวเล็กใครตัวเล็ก
อยู่ตัวนึง
โอ้ยใครนะสีเหลืองครับผม
โอ้ยกูสายแยกล่าง
โอ้อีเจี๊ยบเอ้ย
เอางี้เอางี้เราเปลี่ยนแผนใหม่
โอ้ยมันต้องแผนเลย
สามัคคีชุมนุมสามัคคีชุมนุมนะคะ
ด่านนี้ไม่น่าสามัคคีนะ
เราลองสามัคคีก่อนเราสามัคคีก่อน
สามัคคีไงเนี่ย
สามัคคี
เราดู
เฮ้ยด่านนี้มันเป็นด่าน
เอาอะ
เวียน
โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาเฮ้ย
เฮ้ย
เอาก่อนเลยอะไร
แป้งเหรอเนี่ยแป้งเหรอ
แป้งสีนี้ค่ะแป้งสีชมพู
แป้งไม่ดิแป้ง
แป้งสีบิง
ไปดิ
นี่ผมโคตรสามัคคีเลยนั่นกันน่ะ
ไอ้แป้งไอ้คนบอกสามัคคีอ่ะ
ยังไม่ทันเล่นเลย
ไม่ดิคะไอ้ก้อนนั้นน่ะเงาะไงไม่เคย
เออเนี่ยมันหามึงแล้วข้างหลัง
มาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ยมาแล้ว มาแล้ว
พี่ใหม่ดวงดีมากอ่ะพี่ใหม่ขี้โกงมาเนี่ย
โคตรโกงว่ะ
ยังไม่ทันเล่นเลย
ตอน
สรุปคะแนนนะคะพี่ไม้ที่1นะคะใครสีใครสีส้มพี่กิจที่2นะคะแป้งที่3เขียว
ไอ้เหี้ยห่วย
เขียวหวย
เขียวหวย
เขียวห่วยจริง
สมชื่อเลย
ห่วยสมชื่อ
มาด่านนี้ด่านอะไรยังไม่เคยเล่น
โคตรไวเลยมันไว
อันนี้สามัคคีนะสามัคคีรอกันด้วยรอกันด้วย
ไหนเนี่ยเอาโอเครอ
ค่อย
เฮ้ยอะไรมันยุบยับยุบยับ
อะไรอ่ะ
ทีละนิด
เฮ้ยเดี๋ยวมันหยุบยับอ่ะ
รอฉันด้วยรอฉัน
เฮ้ยรอผม
รออยู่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 
แน่ใจว่าสามัคคี
ด่านนี้ขอตั้งชื่อว่าด่านหินงอกหินย้วย
ไม่บอกว่ารอกัน
นี่ไงรอโอ้ยไงบอกรอกันไง
เอ้า
พี่ไม้มันโกงอ่ะ
เฮ้ยโอ้ นี่ มันนี่นี่ว่ะนี่มันเจ้าแห่งเกมอินดี้นี่ว่ะ
แม่งมีโดนหนีบเย้ ขึ้นมาแล้ว
This is madness
เนี่ย
พี่ไม้เขาบอกให้รอกันไม่ใช่หรอ
อะไร Join me
คือจริงๆเกมนี้เนี่ยถ้าจะไปให้ถึงจุดที่มันเอ็นเรียบร้อยเนี่ย
จอย อ่ะจอยมี
อันนี้จอยมี
คือทุกคนต้องรอกัน
Join me.
นี่
You don't know power of the dark side.
จอยมี
จอยมีสายจอยมีสาย
โอเคจอยดันลงไปเฮ้ยด่านอะไรเนี่ย
จอยไรสาย
โอ้
เฮ้ยนี่หนักแล้วแหละ
โอ้ด่านนี้สาระสาระ
ด่านนี้อะไรหรออันนี้ทำอะไร
สาระเว้ย
<laughs> ยังไม่จบยังไม่จบ
ด่านนี้ทำอะไรเอ่ย
เราต้องหลบตามแรงดันของมัน
แรงโน้มถ่วง
เดี๋ยวชิบหายละ
ไปอย่ายุ่งเอาไป
ตึนตึนตึน
ไป
ชิบหายละ
ไป
ไอ้สีส้มอะไรวะสีส้ม
ไป
ติดปุ่มติดโอ้
ระวังอะไรลงมันชี้
เฮ้ยเฮ้ย
ย
เฮ้ยโอ้ยโอ้
ไอ้เหี้ยตายก่อนเลย
ฮา
นี่ พี่ไม้นะคะตอนนี้พี่ไม้ตกอันดับนะคะได้มาคะแนนเดียว
หนึ่งเหมือนเดิม
โลเลย
เฮ้ย กลับมาที่
ยังหนึ่ง
เราต้อง
สอง
อยู่อ่ะ
ล้มแชมป์เราต้องรวมพลังกันล้มแชมป์
เฮ้ย
เราต้องล้มแชมป์พี่กิตเรา
เดี๋ยวก่อนดะ
ด่านนี้
ต้องประสานมืออันนี้คืออะไรคะเนี่ย
ใช่ มาถึง
speed
ทำให้ตายขั้นสุด
เรลลี่
rally รีบวิ่งไปข้างหน้ารีบวิ่งไป
ยอดแรลลี่
ไป
ข้างหน้า
แรลลี่ตีกอล์ฟล่องเรือส่องสัตว์ช้อปปิ้งดูงิ้วดูละครเวทีเรียนเต้นแล้วก็ร้องเพลง
แล้ ว เดี๋ยวนะแป้งตายอีกแล้ว
อ้า อ้า
กูคิดคืออะไรวะจะตายอะ
อ้า โอ้โอ้โอ้ซาร่าอ้าวเฮ้ย
ซาร่า
อะไรวะ
ซาร่า
ซาร่าเว้ย
ซาร่าเว้ย
น้องเกียวชนะเหรอ
เออเกียว
เย
เย่
เอ้ยน้องเกียวตีตื้น้ว่ะ
ชนะ
เปล่าเขา
ตอนนี้แป้งที่โหล
อะเหรอ
เดี๋ยวนี่อะไรเนี่ย
ว่ะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ด่านนี้ก็เป็นด่านปกตินะคะ
ไม่รู้ว่ะ
โอ้โห
โอ้โอ้โอ้ยเฮ้ยรอผมด้วย
ตามแรงโน้มถ่วง ไปแล้วไปไปแล้ว
เบอร์
bye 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 bye
เอา
ไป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 แล้ว
โอ้ย
bye bye
เฮ้ยใช้โปรอ่ะ ใช้โปร
bye bye ไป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 แล้ว
ไม่ อุ้ยเรา
โอ้โห
ทุเรียนทุเรียนทุเรียน
โอ้โหโอ้โห เอาละเอาละเอาละ
สาระเว้ย
มาแล้วไปแล้ว
สาระเว้ย
สาระเว้ยสาระเว้ย สาระเว้ย
เฮ้ยพี่กีเขาทิ้งท้ายเราแล้วนะเราต้องไปไกลกว่านั้นดิเราจะได้
เฮ้ย
เฮ้ยด่านนี้ด่านเลเซอร์
คะแนนเยอะๆหน่อย
ด่านเลเซอร์ spinning
Join me to the lightsaber
จอยมีทูเดอะไล
อุ้ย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 
ตืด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 
เราสีอะไรวะเราลืมแล้วเนี่ยเอาสีเหลือง
ตืด
เฮ้ย เอ้า
เคียวทำไมเคียวรีบ
เฮ้ย
เคียวทำอะไรเนี่ย
มันหมุนไงมันหมุนไง
มันหมุนอยู่อันนี้เราก็หมุนไปตามแรงโน้ม
อ๋อ
มัน
ถ่วง
ทำไมนั่นน่ะเอ้ยอย่าดันอย่าดัน
จะยาก
อย่าดันหนู
ไข่ดันหรือไข่ดัน
ไอ้
ตอนนี้เลเซอร์กำลังหมุนเร็วนะคะมันหมุนเร็วขึ้นค่ะ
เฮ้ยเราไม่สน
หมุนเร็วขึ้นมากค่ะ
โอ้ยเสียวมีเสียวมีรู
เฮ้ยเอา เอา
เอ้ยเดี๋ยวกันเนี่ย
ทำไมวิ่งถอยหลังอ่ะ
ไปขอที่หนึ่งเหอะไปขอที่หนึ่งเหอะ
โอ้ย
ทำไมมึง
ไปขอ
โอ้ยมี
สรุปเดี๋ยวสรุปคะแนนนิดนึงสรุปคะแนนนิดนึง
สรุปคะแนนนะคะตอนนี้
เฮ้ยมันขึ้น
พี่ไม้ขึ้นมาเป็นที่หนึ่งเหมือนเดิมค่ะแล้วก็ตามด้วยพี่กิตแป้งและน้องเขียวค่ะ
อีกสามฉากอีกสามฉาก
เฮ้ยอีก3ฉากเองกันเนี่ย
ตอนนี้เหลือเวลาปั่นอีก3ฉากนะคะคือถ้าแป้งกับเคียวเนี่ยได้คะแนนไปอาจจะตีตื้นได้มั้ง
เฮ้ย
จริงๆผมเล่นเก่งแต่ผมหนาวช่วงนี้หนาว
ทัน
หรอ
ที่รักผมหนาวไข่
เออ
เอาล่ะตอนนี้ก็เป็นด่านกระโดดขึ้นไป
แล้วกูยืน ด่านเลี้ยงด่านเลี้ยง
เลี้ยงตัวให้เธอ
เลี้ยงตัวเองอยู่ข้างล่างก่อน
เออ
โอ้ยเอ้ยเอ้ย
ข้างล่างกำลังมา
อ่า
เลเซอร์กำลังมา เด้อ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 
กูเหนื่อยแล้ว
เดี๋ยวทุกคน
เออ
ทำตัวอยู่นิ่งเฉยมาก
เฮ้ยอันนี้ชิงไหวชิงพริบกันอย่า
ดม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 นี่ไปก็
ดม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 
ตีนิ่งกับนิ่งนิ่ง
ยุง
เฮ้ย
ตีนิ่งตีนิ่งตีนิ่ง
เฮ้ย what the fuck
อ่า
ดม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 
เออ เอาว่ะมาว่ะเฮ้ยมัน
เออฮะสาระสาระ
เริ่มเร็วว่ะ
สาระเว้ยสาระ
ใครมันเริ่มเร็วแล้วมันเริ่มเร็วแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ขึ้นมาอยู่ในระดับปานกลาง
อ่ะเอาไปนิ่งต่อ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ
โอ้ ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อ้าย
โอ๊ย
ไอ้ยคุณกี่ที่หนึ่งว่ะ
เฮ้ยแน่นอนอ่ะ
ไปในที่สองไปที่สอง
ได้หนึ่ง
เฮ้ยคะแนนเท่า
เอาเอา
เฮ้ยเท่าแล้วว่ะ
เฮ้ยคะแนนเท่าว่ะ
ตอนนี้เราเหลือเชียร์แค่สองคนนี้นะคะคือแป้งกับเคียวเป็นตัวแถม
อุ้ย
เฮ้ยนี่อะไรเนี่ย
ได้
ชิบหายละ
สีส้มอ่ะ
ด่านนี้มันมีเก็บของ
สีส้มสีส้มมันจะย่อตัว
โอ้โอ้โอ้ยด่านนี้โอ้โหด่านที่
โอ้โห โอ้โหยุบยับ
what the
ยุบ
เฮ้ยใคร
fuck
ยับไป
วะ
of the ปัตตภี
ลูก ไปลูกยุบยับ
อ้าวตายห่าหมดแล้วอ่ะ
เอาตัวเขาอยู่ไหนเนี่ย
ยุบยับ
ไม่รู้
เอาเกี่ยวจะชนะเฉยอ่ะ
เฮ้ยเย้โอ้โห โอ้โห งงงง
โอ้งง
ตาย
งงดิ
ดิงงโอ้ยเคียวได้ 29
เฮ้ยเคียว
เฮ้
อ่ะ
ได้คะแนน
ไอ้ไงอ่ะ
ยไอ้ก้อนแป้ง
เอาว่ะ
โอ้โห
สบิงนี่อะไรเนี่ย
เอาว่ะ
เคียวเนี่ยไม่ได้คะแนนเยอะมากมาเพิ่มอีก29
ปริง
แย่ เลยนี่
นี่ด่านสุดท้ายป่ะเนี่ย
เฮ้ยด่านสุดท้ายแป้งอาจจะตีตื้นขึ้นมาได้
ใช่แต่งงมาก
ไป
เฮ้ย งงเลยงงเลยงงเลยงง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 ง
งงเลยงงเฮ้ยใครจะไปแย่งห้ามแย่งไปแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยขอด้วยขอตัวขอตัวอ้าฮามีอยู่ตัวเดียว
เอ้า
โอ๊ยตาย
เฮ้ยต้องนี้อ่ะเฮ้ย
Holy shit
พี่ไปอีกแล้วเพิ่มอีก29คะแนนโอ้โห
โอ้
เย
ตามทันไงวะเนี่ย
เอาโดนแล้วโดนแล้
้
วประกาศ
โอ้โห
ไม่โหลเว้ย
ขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะว่าคุณใช้เทคนิคอะไรคะในการชนะครั้งนี้
ใส่แว่นนี่ไง
อ๋อเหรอคะถ้าดิฉันใส่แว่นจะเก่งเท่าคุณไหมคะ
เก่งเก่งนะคุณ
จริงเหรอแล้วทำไมคุณต้องมองบนเนี่ย
อ่ะลองลอง ลอง
เป็นตัวกระนี
โอ๊ยเจ็บตา
โอ้ยมุกนี้อะไรเนี่ย
ยังจะเล่นอีก
มองบน ดูน่ารักเนาะ
เออ
เออดู
เอาละค่ะเพื่อนๆตอนนี้แล้วก็พอกันแค่นี้
ใช่ไหม
มองนี้วนจิ้มตาจิ้มตา
นะคะ โอ้ยเจ็บจังเลย
นี่มุกอะไร
โอ้ย
โหวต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 ด่านสนุกโหวตด่านสนุกเอาด่านไหนด่าน
เออเหนื่อย
ด่านที่สนุกที่สุดด่านเลเซอร์ไม่ว่า
สนุกเอาด่าน
เออ
ด่านเลเซอร์สนุก
เออด่านเลเซอร์สนุกครับ
เลเซอร์
ด่านไอเลเซอร์ที่เป็นเส้นๆใช่ไหม
สนุกเลย
ใช่ค่ะด่านเลเซอร์ที่เป็นเส้นๆสนุก
โอเคโอเคเดี๋ยวเราจะเมื่อกี้เราได้อะไรนะ winner ไปแล้วต่อไปเราจะหา
ค่ะ
champ of the match
ครั้งนี้เราจะหาแชมป์กันนะคะซึ่งแชมป์ที่
มา
ชนะในแมตช์นี้ก็จะชนะไปเลยนะคะชนะบาย
นี่นี่นี่
เคียว นี่เล่นดึงปลั๊กเลยนะ
ดึงสายเลย
โอเคเหลือสีส้มนะคะที่ยังไม่ได้กดพี่กิตค่ะแหม
เหนื่อยใจจริง
มาแล้วครับดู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 
เฮ้ยมันถอยหลังมันถอยหลัง
โอ้ยเหี้ยเอ้ย ชิบหายแล้ว
คือเทคนิคของด่านนี้นะคะบอกง่ายๆก็คือเราพยายามโอ๊ย
โอ้ยไอ้ดัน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 
เราพยายามแบบอยู่ใกล้เส้นศูนย์สูตรให้ได้มากที่สุดนะคะเพราะมันจะทำให้เรามี รอบน้อยกว่าคนอื่น
เฮ้ย เฮ้ย
นี่นะคะตอนนี้แป้งก็กำลังจะตายแป้งกำลังจะตายแล้วค่ะนั่นโอ๊ย
เฮ้ยสาระสาระ เฮ้ย เฮ้ยสาระเฮ้ยสาระ
สาระเว้ย้
ไอ สาระเฮ้
เฮ้ยไม่เกี่ยวรอบนี้ไม่ได้วะ
ย อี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 
ไม่มันมี3ตาคุณ มันมี3 ตา
เออ
คือคุณได้แค่1คะแนนน่ะ ฉันอาจจะได้2 คะแนนแล้วอาจจะชนะคุณเลยก็ได้
อุ้ย 11 11 ไม่หรอกไม่หรอก
ไปเลยเรเซอร์มาแล้ว
มาว่ะสาระว่ะ
เฮ้ย
ครับ
เฮ้ยใครดันวะ
ไม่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 
ไอ้เคียวมงผมอ่ะ
เฮ้ย
เอ้ยโมง ไอ้ด่านนี้โมงกันได้ด้วยเหรอ
งงได้เมื่อกี้มันงงใส่เลเซอร์เลย
โอ้ยโอ้ยเอาเฮ้ยอย่าพึ่งอย่าใจเย็นสาระ
ดันดันดัน
สาระ เฮ้ยเฮ้ยเอามันก็จะโอ้ยมันก็จะ
ไอ้เคียวว่ะไอ้เคียวว่ะ
กระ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 
นี่วิธีการเล่นให้ถูกวิธีนะคะ นั่นก็คือการที่เรากระโดดขึ้นไปนะคะ กด A ค่ะ แล้วก็เดินนะคะ
โอ้
ตอนนี้ใช่
ตามไม่ไหว
โอ้
ตอนนี้เลเซอร์กำลังแบบ
my god โอ้เร็ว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 มันอย่าเร็วอย่าเร็วอย่างนี้น้องน้องพี่
กำลังเร็วขึ้น
เอา
เอาเว้ยเอาเว้ยเอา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 
ไอ้รอดได้เหรอวะ ไอ้โกงว่ะ
กูรอดได้ไหมวะกูรอดได้ไหม
ไอ้โกงอ่ะ
กูรอดได้ไหมวะกูรอดได้ไหม
ไอ้โกงเดี๋ยวไอ้โกงอ่ะโดนเลเซอร์แล้วไม่ตายอ่ะ
โกงเฉย
ขี้โกงอ่ะ
โกง เฮ้ย
ผมซื้อเลเซอร์ไปแล้ว
โปรอ่ะ
ผมซื้อเลเซอร์ไป
แม่งโปรอ่ะ
คือรอบนี้เป็นรอบสุดท้ายใครชนะรอบนี้คือชนะเลยนะคะไม่เกี่ยวกับคะแนนที่ผ่านมาเมื่อกี้
เฮ้ยไม่ได้ไม่มีใค รตามผมทันแล้วจังหวะเนี้ย
เอาอย่างนี้ถ้าตอนนี้พี่ชนะ ให้พี่ชนะเลย
เอ้า
เฮ้ยเฮ้ย
นะ
อะไรวะตายแล้วอะไร
เฮ้ย เฮ้ย
โอ๊ย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นเอ้ย
พี่ไม้อะไรพี่ไม้พี่ไม้อะไรพี่ไม้พี่ไม้อะไร
เออ
ไม่กูจะรอดเดี๋ยว
ไม่ตามไม่ตามไม่ตาม ไม่ตามมันไม่ตามมัน
ไอ้คนแค่เลยไปก่อน
แป้งไปก่อนแล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอาว่าเอาว่า
มาว่ะ
วันนี้เป็นวันของผม
วันอะไร
เลเซอร์ขอแบบ
วันเลเซอร์แห่งชาติ
speed เร็วกว่านี้
วันนี้วันอะไรวันนี้วันอะไร
ดูมันมงกันน่ะ
วันนี้วัน OS Caster Live
ดูพี่ไม้พี่ไม้พยายามแบบเกาะเคียวสุดๆแบบพยายามจะหม่ง
อ๋ออ๋อ อ๋อ yeah yeah
กูมองบนด้วยไง
you don't know the power of the dark side
เลเซอร์ เดี๋ยวนะเลเซอร์ตอนนี้เร็วขึ้น
Join me to the laser
ระดับ2นะคะเร็วขึ้นระดับ 2
Oh oh no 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 what why
I am your father
no
I am your father เดี๋ยว
โอ้ยไม่แพ้เขียวอ่ะ
เฮ้ยวิ่งดีๆอ่ะ
ที่โหล
โอ้เซ็งอะไรวะ
โหพี่กินได้ที่โหลอ่ะแย่
ยอมไปด่านนี้กูยอมด่านนี้ยอม
สรุปคะแนนครับสรุปคะแนน
ก็สรุปคะแนนนะคะ พี่ไม้ได้18คะแนนนะคะ เลยสู้น้องเคียวไม่ได้น้องเคียวได้28คะแนนค่ะ
เย
เย้้แล้วก็พี่กิตได้8 คะแนนนะคะ
โจโจ
ซึ่งเราจะพูดถึงน้อยมากค่ะ
ผมชื่อเคียวแล้ววันนี้ผมก็ชนะ คุณรู้ไหมว่าผมเก่งแค่ไหน ผมเล่น3ตาชนะ3 4ตา5ตา6 7 8 8ตา
เออ
ได้แค่ตาเดียวเท่านั้นแหละเคียวพอ
เต็มที่เต็มที่
ตาเดียว
ก็สำหรับวันนี้นะคะ พวกเรา4คนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แต่ว่าก็ต้องขอขอบคุณพี่กิต evagamer ด้วยนะคะ ที่มาร่วมเล่นสนุกกับเราค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับแล้วก็น้องเคียว
แล้วก็
zbing z จุดนะฮะ
ใช่ค่ะ ขอบคุณน้องเคียว zbing ด้วยนะคะ
อย่าลืมติดตามอาร์คของผมด้วยนะคะ
แล้วก็ ขอบคุณพี่ไม้ evagamer ค่ะ
ผม
เจ้าเก่า
สุดท้ายขอบคุณพิธีกร
ขอบคุณพิธีกรค่ะ
อาสี่จุด
นะ
สี่จุด
แป้ง guardiantv ครับ
ก็สำหรับใครที่อยากเป็นครอบครัวเดียวกับพวกเรานะคะ ก็สมัครกันมาเยอะๆค่ะที่ caster.os.co.th นะคะ
ใคร ใครเป็นพ่อ
พ่อ
ใครอยากเป็นครอบครัว
ใครแม่
ไม่เถอะ นะคะก็มาสมัครกันเยอะๆนะคะ แล้วก็มี MCN ของ
ใครอยากเป็นลูกเทพ
ลูกเทพ
OS ด้วยนะคะสำหรับวันนี้พวกเรา 4 คนต้องขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบาย ต้องไปแล้วครับ วันนี้ผมต้องไปแล้ว
โยไปทำไมไปไปไปดิ
ไปไหน
บ๊ายบายบ๊ายบายทุกคนบ๊ายบาย
ไป
จากเว็บไซต์ที่รวบรวมทุกข่าวสารจนถึงนิตยสารเพื่อเกมเมอร์ตัวจริง และอีกหลากหลายสาระความบันเทิงบน YouTube เราสนับสนุนเด็กรุ่นใหม่หัวใจ caster และมีบริการสินค้าเพื่อคอเกมตลอด 24 ชั่วโมง นี่คือเครือข่ายคนเล่นเกมที่ใหญ่ที่สุด เราคือ Online Station
ถ้าอยากดูคลิปเกรียนๆให้ดูนี่เลย OS Friday
ถ้าอยากดูพวกเราแบบย้อนหลังสามารถดูได้ที่ตรงนี้เลย OS Caster Life
และก็อย่าลืมกด Subscribe
ด้านล่างด้วยนะครับ
ตรงนี้เลยครับผมโอ้ยปวดเอว
โย โย